แสงแดดยามบ่ายเหมาะแก่การเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าเราตื่นสายเลยเพิ่งเริ่มมาลานที่นี่ วิวแม่น้ำที่สวยสะดุดตา และเขากำลังทำอะไรไม่มีใครรู้ อ๋อ พายเรือนี่เอง ไม่รู้เขาจะพายไปทำไม ลานกางเต็นท์ที่สวยงามและสะดวกสบายแห่งนี้กำลังจะมีความดำมืดก่อตัวขึ้นมา ไอ้อ้วนนี้ไม่รู้มันจะหมุนตัวไปทำไม ผมว่าเขาเป็นบ้าแน่ๆ คนอะไรเล่นม้ากระดกอยู่คนเดียว นี่ผมพากอะไรวะเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าสถานที่แห่งนี้จะถูกกลืนกินไปด้วยสีดำ แต่ใจเราไม่ดำนะครับ นี่เป็นการรวมตัวของคนที่ชอบกางเต็นท์และชอบสีดำ ถ้าจิตใจไม่มั่นคง คุณจะโดนป้ายยาไปหลายชิ้น งานนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองของรางวัลเพียบ ผมตื่นเต้นสุดๆ ที่ได้มาในงานนี้ แต่ผมนั้นตื่นเต้นมากกว่า ที่ผมต้องมาพากย์เปิดในคลิปนี้ เฮ้อ
โอ้ ดูคนดิทุกคน คนมาอย่างเยอะอะดูรถก่อน นี่เรามาถึงกันตอนบ่ายโมงนะ ก็เรียกได้ว่าแน่นแล้วนะ แน่นมากๆเลยนะ
แพรเคยทำคลิปรีวิวลานไว้แล้วนะคะ ไปชมได้ใน YouTube นะ ส่วนคลิปนี้แพรจะพาไปชมภาพบรรยากาศงานกันค่ะ ซึ่งถ้าดูๆแล้วเราน่าจะมาสายสุดเลยนะคะ เพราะว่าดูจากลานแล้วเนี่ยแน่นเลยค่ะตอนนี้
ตูดมันเอาเข้าได้ปะวะ มันเอารถเข้าไม่ได้
นี่ไงพี่จีพี่แมนเนี่ย พี่จีพี่แมน
ไหน เฮ้ย
สวัสดีครับพี่
กลางนี้เหรอ เอ้ยอ้าวเลยค่ะ ใช่ใช่ใช่
ไม่น่าเข้ามาเลยเนี่ย
เขาให้เอารถเข้ามาได้ไหม อ๋อ อ่าดีค่ะดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยเรามีคนมาช่วยเยอะแยะเลยอ่ะค่ะอุ้ยของแป๊บเดียวของหมดแล้วอ่ะ ขอบคุณค่ะ ยังไม่หมด
และนี่ก็คือจุดกางเต็นท์ของแพรนะคะ อยู่ติดกับ
ขอบคุณนะคะ
ช่องขอบเต็นท์เลยนะคะ พี่ๆเขาช่วยยกของมาน่ารักมาก
อุ้ยอันนี้อันหนักสุดเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้แพรก็อยู่ด้านหน้าของลานแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม ดำทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมเต็นท์เพื่อนบ้านกันค่ะว่าแต่ละเต็นท์เนี่ยแต่งแบบไหนแต่งสวยแค่ไหน ไป ไปกัน
เริ่มจากหน้าลานเลยนะคะ
นี่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีดีโอด
นี่คือร้านข้างหน้านะทุกคนีดู
วิดา แล้วก็แคมป์ดีไซน์ก็จะเยอะหน่อยนะคะตรงจุดนี้
ดำ นี่ พี่แมน พี่แมน
เอ้ย
ทักทายหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คุณปรินนะคะ คุณปรินทักทายหน่อย
ยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนตื่นเต้นแคมปิ้งครับ
เดี๋ยว คิดถึงตอนย้อนนะ ตอนย้อน ตอนย้อน ไม่เจอกันนานเลยนะ ตอนย้อน
บ้าคลั่งอะ
ตอนย้อน
ตอนนี้กำลังบ้าคลั่ง
ตอนย้อน ไงยังไงยังไงคะ วันนี้คือมาด้วยธีมอะไรคะเนี่ยเสื้อกล้ามเหรอ
เสื้อกล้าม
หน้าร้อน
เสื้อกล้ามเอียมพอหน้าร้อน
เพราะว่าตอนนี้ หน้าร้อน
แต่ผ้าหนามาก
มีช่องหมีพาเพลินนะคะ แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือลูกค้าคนแรก
งานเงินไม่ทำถือก็คือนั่งจุ้มปุ๊ก นี่คือแก๊งที่มาช่วยเราขนของนะคะคน
ร้านหน่อยครับ ร้านนี้นะครับ เป็นร้านกาแฟที่ไม่ได้อร่อยธรรมดาครับ อร่อยอร่อย เรามีกล่องเรียกว่าจ่ายตามใจนะครับ ก็คือเราจะเอาเงินส่วนเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
ไปซื้ออาหารให้น้องหมาแมวนะครับ
อ๋อ
ก็คือเราไม่ได้เป็นพ่อค้านะ เราเป็นคนที่นอกจากเต็นท์จะดำตัวก็ดำแต่ใจไม่ดำนะอ่ามาโอเค
ค่ะ อ่าเดี๋ยวมาอุดหนุน เดี๋ยวมาอุดหนุน นี่เขามาด้วยมอไซค์นะทุกคน
เนี่ยโครงสายสายใต้บอก
นี่เขามีขายเต็นท์ด้วยนะคะ ใครสนใจนะติดต่อมาได้เลยนะทุกคน หนึ่งหมื่นบาทตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ตัวนี้นะ แถมกาวชีทด้วยนะ สวยนะ อันนี้เพจเที่ยวตะลอนเหรอคะ โอเค ฝากด้วยนะคะ เพจเที่ยวตะลอนนะคะ อุ้ย อุ้ย
กลางตรง
ไหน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 
คุณแนะนำ
เราจะมาเจอกันไหม นี่แฟนคลับ แฟนคลับ เอฟ ซี เอฟ ซี อันนี้วิดีโอค่ะ ไม่ต้องแก๊ก
ร้อยวิวแรกอะของผมเลยผมดูอยู่ จริงเหรอ
หนูตามทุกคลิปเลย
ดูคนเดียวร้อยวิวครับ ตอนช็อตช็อตโชว์ซิกแพคกับผมหยุดหยุดไว้ตรงนั้นเลยครับ อันนี้เอา snowline มาป่ะครับ
ใช่ค่ะ กลางอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อฝั่ง
ค่ะ
ไม่เอามาเรียงกันอาจจะได้สวย
มันไม่มีที่มาสายอะค่ะ
งานนี้เป็นงาน All Black ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองนะคะ เป็นงานรวมพลเต็นท์ดำก็มีเต็นท์ดำจากหลายค่ายมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่ที่แพรเห็นเนี่ยก็จะมี ดี โอ ดี Firebase สาม พี ห้า พี แปด พี Kamamoko Snowline Saturn Shooter Snowline Tulum Kodiak Carnival Camp Design Vidalido Mad Fox นี่ก็ Nordic Asgard ของพี่บอลแอดมินนะคะ เราแอดมินก็จัดเต็นท์กันแบบไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ
ถ่ายเต็นท์หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ของพี่โบ๊ทระหว่างทางนะ นี่มอไซค์คู่ใจของพี่เขา เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปกับพี่เขาแล้วแหละ
บรรยากาศในงานนี้ก็คืออบอุ่นเป็นกันเอง มองไปแล้วเห็นแต่เต็นท์ดำเรียงกันเป็นกลุ่มใหญ่ก็คือเท่มาก เท่กันทุกเต็นท์เลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีหมู่บ้านโคดีแอกอีก แต่ก่อนจะไปชมหมู่บ้านโคดีแอกกัน แพรมีส่วนลดดอกเบี้ยจากโตโยต้ามาฝากค่ะ สำหรับใครที่สนใจซื้อโตโยต้ายาริสและยาริสเอทีฟตอนนี้ทางโตโยต้าเขามีแคมเปญส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษสูงสุด ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใครจะออกรถแล้วอยากได้ส่วนลดดอกเบี้ยนี้ inbox มาขอคูปองได้ในเพจแพรวีย่าพาเที่ยวนะคะ มาดูหมู่บ้านโคดี แอกคานิวาลกันต่อเลยค่ะ
Come on man.
ที่บอกว่าเป็นหมู่บ้านเนี่ยเพราะเขามากันหลายหลังเหมาโซนกันเลย แพรก็เพิ่งเคยเห็นเต็นท์ kodiak carnival มารวมตัวกันเยอะมากที่งานนี้ครั้งแรกเลยค่ะ และเราก็เจอคุณฝ้ายคุณนัทจากช่อง วีวิว Go Camp ด้วยนะคะ หมู่บ้านนี้มีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจเยอะเลย โดยเฉพาะเต็นท์นี้ค่ะ
อุ้ย อุ้ยนี่หวัดดีเหรอคะ สวัสดีครับ
เฮ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ยโคตรเท่อะ
อุ้ย
สวัสดีได้อะ
น่ารักอ่ะอุ้ย หวัดดีไม่หยุดเลยอ่ะ <laughs> ยังหวัดดีอยู่เลยอ่ะ น้องยังหวัดดีอยู่เลยอ่ะดูดิ ดูดิ เหมือนน้องหันหันมาที่กล้องเลยนะแล้วหวัดดีอ่ะโอ้ดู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 เดี๋ยวเราจะลองหันไปทางอื่น เราจะลองหันไปทางอื่น
เหมือนมันใส่ข้างล่าง
น่ารักนะดูดิน้องยังหวัดดีเราไม่หยุดเลยอ่ะทุกคนดูดิ
งานเนี้ยของรางวัลเนี่ยเขาจะเยอะขนาดไหนนะฮะแล้วก็จะ
เล่นหน่อย
และเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงค่ะ นั่นคือการจับฉลากล่าของรางวัลนั่นเอง งานนี้มีผู้สนับสนุนของรางวัลเยอะมากเกินกว่า สองร้อย ชิ้น แต่มีผู้ลงทะเบียนเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนเองค่ะ แปลว่าต้องมีคนได้รับมากกว่าหนึ่งรางวัลแน่นอน รับรางวัลกันแบบจุกๆไปเลยของรางวัลเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเสาตะเกียงจากดูเอ็นเอาดอร์ โต๊ะแคมปิ้งจาก Monster Camp ขาตั้งพับได้ ไฟตะเกียง ไฟ แอล อี ดี จากแคมมาเนีย แก้วไทเทเนียมจาก Northway Outdoor เคส Go Zero รุ่น Transstone กับรุ่น Mercury Black จาก Crafts Me การต่อแก๊สซาลาเปา ฝาแก๊สซาลาเปา ฝาแก๊สกระป๋อง และแก้วจากมิตรสหาย หมวกและกระเป๋าข้าง Black Label Pouch จาก Crime Outdoor เสื้อจากช่องขอบเต็นท์ แฉ่งแมงมุม เพลทกลางเสาแมงมุม ตะขอแขวนเซตสามตัวจาก Round Corners Coleman Rechargeable Hanging Lantern จาก Camp Go Plus โต๊ะกลางหกเหลี่ยมสลัก All Black Campsite เพลทลายใบไม้ ครอบไฟ Go Zero จาก Custom Metal เพลทกระเป๋า เพลทวางลังและสติกเกอร์จาก Unito โซโต เอส ที สามหนึ่งศูนย์ Regulator Knob Switch และเพจเข็มทิศสำหรับเสาตะเกียงจาก Black Camper กระเป๋า pop-up และกระเป๋าพักแขนเก้าอี้พับจากร้านโฮยอน เคสตะเกียงสไลด์ Tactical สีดำจาก Fish Bear Works เซต ดี โอ ดี จากเลนลับฮิล ไม่ว่าจะเป็นที่ใส่ทิชชู่ทำครัว ถุงมือ แก้ว กระทะมินิ ซึ่งคุณพีก็ได้รางวัลนี้ด้วยนะคะ โต๊ะเก้าอี้เตียงสนามของวันไทกิสและรถเข็นชามจากฟูลแคมป์เมืองเอก เขียงไม้ยางพาราจากยักษ์แคมปิ้ง เขียงไม้เก่าซองใส่ด้ามเมสซองใส่เหรียญจากวูฟดีไซน์ gift voucher กางเต็นท์ฟรีจากมีแคมป์ แคมป์มอ และแบมบูซ่าแคมป์สถานที่ละสิบรางวัล และยังมีของรางวัลอีกมากมายเลยนะคะ ซึ่งถ้าพูดหมดคลิปคงจะยาวมาก แต่บอกได้เลยว่างานนี้คุ้มสุดๆ ใครพลาดครั้งนี้ครั้งหน้าห้ามพลาดเลยนะคะ ช่วงท้ายก็มีการแนะนำช่องจากเหล่ายูทูบเบอร์สายแคมป์และสายท่องเที่ยว ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ งานนี้มียูทูบเบอร์มาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นช่องขอบเต็นท์วีวิวโกแคมป์หมีพาเพลิน น้องหล่าพาเลาะ และช่องเราเองแพรวีย่าพาเที่ยว คนตื่นเต็นท์ แคมป์ไลฟ์สตอรี่ เสพเดินทาง และระหว่างทางค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเที่ยวตามเป้า แล้วก็เดอะแพนเนอร์ที่ตามมาตอนค่ำๆก็เลยไม่ได้มาร่วมเฟรมในช่วงนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทุกช่องด้วยนะคะ ดูแล้วกดไลค์สักนิด คอมเมนต์สักหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ผลิตคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
รางวัลที่เราได้นะคะ มีกระทะ ดี โอ ดี มีหมวกมาเชล แล้วก็มีเป็นกระเป๋า นี่ สวยออก
ไม่มีที่ใส่เนยแล้ว
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาจนในดวงตาฉันเห็นความสดใส คงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาไม่คงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าพรุ่งนี้ไม่มีเราคงไป แล้วฟ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจเอ้า คงจะมีบางคำที่ ฉัน บอกเธอไป
ตอนนี้เก้าโมงนะคะ อุณหภูมิเช้านี้ประมาณ ยี่สิบเก้า องศานะทุกคน ก็เช้านี้ไม่ค่อยมีลมนะคะ ด้วยความที่ของแพรกลางโซนหน้าๆเนอะอาจจะไม่ค่อยลมอาจจะไม่ถึง แต่ว่าถ้าเป็นโซนริมน้ำเนี่ย ลมน่าจะดี ที่นี่ตอนเช้าเขาจะมีอาหารเช้าขายเนอะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรทานบ้าง ไม่ต้องเตรียมมาเลยนะ นี่ค่ะ นี่มาขายทุกวันเสาร์เหรอคะ
อย่างเดียว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้
แต่ว่าตัวมันเล็กมากเลย
ตอนนี้บ่ายโมงนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเนาะ
ครับ
นี่เรามายืนกันตรงโซนริมน้ำนะคะ ตรงนี้นี่ลมดีมาก แต่ข้างบนเนี่ยอาจจะแบบลมไม่ค่อยถึง อาจจะร้อนๆหน่อยวันนี้นะ พี่เขาบอกว่าช่วงนี้ลมไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ตอนกลางคืนอากาศเย็น ตอนเช้าก็ถ้าตื่นสายอากาศก็จะ ร้อนๆหน่อยนะคะ
ครับผม
นี่ก็คือเขาก็เก็บเต็นท์กันไปหมดแล้วนะ จริงๆถ้าสายดำอ่ะแนะนำนะ
อ่า
meeting สามนะมากัน
อืม
เยอะๆ ของรางวัลนี่คือเพียบ
ก็คือ คือถ้าเกิดว่าสายดำอ่ะคือต่อสู้เก่งละ
เดี๋ยว
เนี่ยเรา
เทควันโดไง
ก็เชิญชวนทุกคนนะ สายดำมากันรอบหน้า ถ้ารอบนี้พลาดรอบหน้าก็อย่าพลาด
เขาจะมีกลุ่มนะนะเข้ากลุ่ม
มันจะมีกลุ่มกลุ่ม all back
all black อืม
กลุ่ม all back นะคะ
เฮ้ย
แล้วก็ค่อยติดตาม
พี่กีตาร์วงบิ๊กแอสป่ะ
ไหน
ข้างพี่บุ๋มบิ๋มอะ
สวัสดีค่ะ
ผมออฟเองครับออฟบิ๊กแอดครับ
พี่เขายังไม่สั่งก็อย่าไปสื่อสารเขานะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากยูทูบเบอร์ในช่องด้วย อันนี้เป็นช่องขอบเต็นท์
ครับผม
ขอบเต็นท์ค่ะ
นะคะคุณบุ๋มบิ๋มแล้วก็คุณพี่เด
ครับพี่เดย์ช่องช่อง
พี่เด
ขอบเต็นท์ครับ
บิ๊กแอสอ่ะอ่ะ
ออฟบิ๊กแอดครับ
ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะ ฝากคลิปขอขอบเต็นท์ด้วย แล้วก็ยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ
ใช่
พวกเราก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ย